แต่ก่อนให้มีฝั่งเดียวเนาะ
มีสองได้
ตลาดนัดทุ่งฟ้าบด ต่อฟังนะ
มีสองได้เมื่อละ
ต่อสองห้าบาท
อืม
เอามือสองอ่ะ
สงสัยเพราะว่าดูจากตรงนี้
นี่อย่างนี้
นก นกอย่าง
นกแก้ว
ที่มันอู้ได้นะกะ
แม่นมั้ง
มาเจ็บมาได้มาเจ้านี่กะ
เป็ด
เอ๊ลูกเป็ดเทศว่า สวัสดีค่ะ มาอยู่กันที่หน้าวัดป่าเจริญธรรมสันป่าตองเชียงใหม่นะคะตอนนี้เราจะไปตลาดทุ่งฟ้าบดหรือว่ากาดงัวนั่นเองนะคะ
เดอะมอลล์เดอะมอลล์เชียงใหม่
เดอะมอมอนะคะ
จ้ะ
ไป ตอนนี้
จอดรถที่นี่สะดวกสบายอยู่มีมีร่มด้วยในวัด
ที่วัดตอนนี้เรามาถึงตอนเก้าโมงห้าสิบนะคะ น่าจะ
รถเยอะมาก
ใช่คนคนกำลังเยอะนะคะเวลานี้
คนก็เยอะ
เพราะว่าวัน
แนว
วันอะไรอะช่วงวันเสาร์ช่วงหน้า หน้าหนาวเนาะมันยังไม่ร้อน แดดมันยังไม่ค่อยร้อน แล้วก็ ไปดูบรรยากาศกัน
เดอะมอลล์เชียงใหม่
ไม่ได้มานานแล้วนะ ลูกชิ้นลอย
อืม ลูกชิ้นลูกชิ้นไม่เอา ไปทางไหน
จะเข้าไปข้างบนก่อน
ขึ้นข้างบนไปหอกงัวกะ
ร้านอย่างนี้ค่ะ ร้านค้าร้านครัว
เออบอกจ้ะ เดิน
เอาแบงค์ร้อยมาใบเดี๋ยวสี่ตัวแล้ว
อืม
อืมก็ได้น่ะ
ทอนไปยี่สิบเลยนะลูกนะ เก้าสิบต่อเก้าสิบมาลดให้ครับครับขอบคุณมากครับ
ใส่ใส่ได้
ครับ
สีฟ้าก็มี เบอร์อย่างกับมะฮก
ลูกซื้อร้านมาร้อยยี่สิบนะลูกอันนี้มาขายเก้าเก้าลูกถ้าหนูเอาข้างเดียวเอายี่สิบบาท
ข้างเดียวอะ
ข้างเดียวยี่สิบแหมรู้ทันเขา
ที่บ้านมีข้างอยู่
แหม
ที่บ้านมีข้าง
ตัวอย่างก็ไม่ได้เอามา
น้องซื้อข้างมันข้าง
ไม่ได้เขาขายให้คนขาโละนู่น
<laughs>
ลองเลยลูกลองเลย
โอ้ซื้อข้างเดียวอ่ะ
ลองลองเลยลูกลองเลยข้างเดียว
ซื้อคนละข้างเนาะ
เตี้ยนี่
คนละข้าง
เบอร์อย่างน่ะ
ลอง
สามหกใส่ได้มันหลวม
หนูหนูลองใส่ดูเนี่ยปกติหนูใส่เบอร์อะไรลูก สามเจ็ดมันก็ใหญ่กว่านั้นหน่อยหนึ่งหนูทำไมไม่ซื้อไหวเผื่อเราโตไงอะลูก
<laughs>
เหรอตอนนึกว่าหนูจะใส่เอง
ร้อยเดียวร้อยเดียว
แต่กี้ป้าเปิ้นว่าอะไรเนาะ
ก็ตัวก็ซื้อก่อนคนละข้างไงอ่ะ
เออคนหนึ่งเช้าคนหนึ่งเช้าอีก
เออ ข้างละสาว ลีด <laughs>
จะขึ้นไปสุดเลยเหรอ
มาดู สุดเลย
ถ้าถ้าจนสุดบนผู้จะเป็นขายงัวนะ
อ่า
จะไปดูงัวเหรอ
อ่า เอางัวไปขายบ้านเอางัวไปขายเอางัวไปเลี้ยงบ้าน
เนี่ยถ้าปอตัวมานั่งก็จะมานั่งอย่าถ้าปอตัวมา
ของข้าเนาะ
ที่พระอะ ถ้าปอตัวมา
งูขึ้นมาโชว์ให้ดูฮะ อ๋อไอตัวตรงกลางพระยางเหรองูน้ำฮะงูมีขนฮะ ขาดน้ำนานไม่ได้ตายฮะงูสมัยโบราณฮะซื้อมาตัวละหกพันฮะไม่แพงหรอกครับแต่มันหายากครับ
ปอ เดินไปดูเทว
อาจจะสูญพันธุ์ละอยู่น้ำอย่างเดียวฮะ อ่ะตอนนี้มาเอางูมีขนลงน้ำเข้าบ้านนอนอยู่น้ำมันไวอยู่บนบกมันไม่เลื้อยครับคล้ายงูตายครับกบดันมันเหมือนจระเข้ครับ
ค่ะ
พี่น้องไทยใหญ่ครับมาผมเอาไปโชว์งานปีใหม่ไทยใหญ่เชียงดาวเมื่อสิบกว่าวันก่อนฮะ งูออกมาบอกว่ามาได้งูมาเอามาให้บอกงูไปกินไก่เข้ามาโหนิดเดียวกินไก่ตัวสองโลมันกินได้ยังไงพ่ออ่ะทีนี้ไปงูงูอยู่ไม่ได้ครับ อันนี้งูตัวเท่านี้ผมซื้อไปสามร้อยเนี่ยเอาตัวสามหมื่นขึ้นมาที่งูเหลือมงูเหลือมเขมร อันนี้งูเหลือมบ้านเราก็นอนลายแบบแบบนี้ไม่แปลกเห็นกันบ่อยอ่ะเอาออกมาในงูเหลือมเขมรที่พี่เขาถ่ายรูปหน่อย
แถวนี้นี่โซนโซนของกินเนาะแล้วก็ขึ้นไปเป็นงัวเนาะ
เจองูอย่าเพิ่งไปตีครับลายมันแปลก
อ๋ออ่ะ
โซนของกิน
สีมันสวยครับ บางทีไปเที่ยวแถวกาบเชิง
เนี่ย
ครับผม
ครับมาสุรินทร์ครับ
ลาบ
อ๋อลาบ
มากาบเชิงครับ
ลาบ
ผมไปเจองูแบบนี้ผมเลยเอามาให้ดูครับมาวางใกล้ๆหน่อยก็บอกว่าใส่ข้ามมาจากเขมรกัมพูชาครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาครับ พ่อกากับหม้อนะ
พ่อค้าว่าอะไรก็
พ่อกาอย่า
บอกว่าพวกพวก
พ่อกาอย่าเอาลาบอย่างว่ะใส่ถ้วยแล้วว่ะ
<laughs>
เริ่มแล้วครับขอวางตรงนี้แต่ไงครับมันสีสวยได้ดูไว้ไม่เหมือนกับงูเรานะ
อ๋อโซนลาบโซนลูนะ โอ้
มาวางตรงนี้
มาก่อน
เอาตัวนี้ไปข้างล่างหน่อยที่
หกไปยังไงที่ปออยากกินอ่ะ
เออมาก่อน
อยู่ใกล้ๆผมให้ดูปีข้างไหนครับผม
ก็พ่อก็ซื้อเมื่อแหละซื้อเมื่อบ้านมุกอะ ถ้ากินนี่มันจะได้กุ้มก็นั่งกินได้หนึ่งมันได้อย่างละ
ปีใหม่ปีนี้ขอให้รวยขอให้รวยครับมาเห็นงูขอให้ยุบเย็น ตอนนี้หมองูเอาตัวออกไปหมดหน้าสมัยตัวให้หวยให้มาก็บอกว่า
อันนี้โซนอย่างโซนไก่
แม่น
ให้หวยให้เงินเงินของ
เอาแล้วไก่ไก่ไข่ไปไหน
เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวให้หวยสามสี่งวดตั้งแต่หนึ่งกับสี่นะครับก็ถูกหวยกันเยอะตอนนี้มาหมองูเอาให้มันเลื้อยเอาตัวเลื้อยลงมาเลยไม่งูเหลือมนะผมจะเอาลงมาก่อนนะผมจะดูงูหลามบ้าง
คนเป็นลุมงูกันนัก
เอาไม่ได้ไม่ดูแบบนี้
อ๋อในโซนลาบไม่นี่กะ
เอา
เดี๋ยวล่องลงไปแล้ว
เดี๋ยวไปถ่ายโซนงัวแป๊บหนึ่ง
ในปะ เหมือนเอาไปหมดแล้วก้าควายล่ะบอ เวลานี้ก็ซื้อกันหมดแล้วก็ซื้อขายกันแล้วล่ะ
เรามาเช้าไปมั้ย
ก็เนาะฮะ อ๋อไอ้หันเสื้ออีก็เติงหาอุ้ยตีบได้ เสื้อทหารอะ
ตัวร้อย แปลงแล้ว เขาเรียกว่าจะแปลงมันหนาเนาะ
เขาอุ้ยตีบมันใส่ตลอดในหันมันก็เหมือนหันอุ้ยตีบนะ
เออมีก็ควายแล้วคงว่าหมีแล้วก็ เพราะควายหนักขนาด ก็ยังเลี้ยงกันอยู่กันเนี่ย
กาดงัวหรือว่ากาดควาย <laughs> นี่เนาะสองร้อยก็มีนะเพชรเหรอ
ถ้าเปิดขายกันทีไร อันนี้นะมาหับไปแล้วเนาะ
เป็น ใช่
อันนี้ซื้อเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น
เอามาทางลัดเนาะ
มัน
เนี่ยน้ำเนี่ย
เอาเลย
มันจะหวานหรือเปล่าเนี่ย
น้ำเปล่าไปเลย
น้ำเฟล่า
พอ
นี่อะไร
สาบัด
น้ำแก้วแถม
ให้ มุกฟรี
มุกฟรี ฟรีมุกมุกกับอย่างห้องมุกนะ
มุก มุกสปะยัง
ดูแล้วก็เติม <laughs> หมกส้มนี่หมกอย่าง หมกส้มก็คือหมกส้ม
พอละไป
ไปซาบาท
ปิดฝาก่อน ไป ไปเลยลงไปเลย
พูดเหนือหัวของกิน
เป็น ฮากะปิอ่ะ
ไปดู ไปดู ไปพิสูจน์กิน
อืม
<laughs>
อืม
หอมไหม บ้านเฮามีกะปินะ
กุ้งกุ้ง ค่ะ
เนี่ย กุ้งปล่อยมีกุ้งตัวโต
มันเป็นกุ้งอืมเจ้ากุ้งฝอย มาเปีย
สองห้าบาท เขาต้องใส่อันไหนโอ้นักล้ำได้
มีกับเอียค่ะ
มีกะปิเรือใบฮะ ฮะ
อ่า
เรือใบใหญ่ขนาดนี้เลยกันเนี่ยเรือใบเนี่ย
อืม
ระบายยี่ห้อมันนะ
อืม
อืม
ไปข้ามมาน้ำปิงก็ได้นะครับ ครับ <laughs>
เอาหนึ่งโลจ้ะ
ไป
เอาไหม
มันเป็นยังไงคุณหลาบ
ไม่รู้
แม่นเจ้า ย่าขอโทษบ้างซื้อ แม่นละเจ้า
มันมาต่างอะกะตามน้ำพริกตามพี่
นี่มันหวานเจ้า
อ๋
อ๋อมันหวาน
น้ำพริกกะปิอันเนี้ย
อ อ๋อมาคืออันนี้กะ
เจ้า อันนี้ลูก ห้าสิบบาท อันนี้สี่สิบเค็มหน่อย
เอาเค็มหน่อยเอาน้ำหวาน ใส่พริกกะปิอ๋อ อ๋อไข่ล้ำละ ไข่จะล้ำละ <laughs> ไปเดินทาง
ฮะโอเคเฮอร์เบิลพ่อ
<laughs> เล้งชูรสมั้
ไปอย่างไรว่าไปอย่างไร
ผงนัวผงนัว
พ่อไปอย่างไรทางนี้ไปลงไปรูดลวดลงไปลุ่ม
สมัยอุ้ยมากินนะ
อืม
หนังหมูหนังวัวหนังวัว อ๋อหนังควาย หนังควายจี ปลาสวายก็ได้มั้ง
พ่อเอาไปเนี่ย
ทอดดิ
กินอันอันนั้นไม่เยอะอ่ะ
อ๋อปลาบึกกะ
เฮ้ยเอ้ยว่ะบะบึก
อ๋อปลาเนื้ออ่อน น้ำปิงเนี่ยกะ ไป น้ำแม่ปิงดอยหล่อ
มาพดเนี่ย มาพดเตียนนี่
แต่ก่อนให้มีฝั่งเดียวเนาะ
ไม่สองได้
ตลาดนัดทุ่งฟ้าบด ต่อฟังนะ
ไม่สองได้เมื่อละ
ศูนย์เก้าเก้า
ห้ามบอก
หนึ่งเก้าหกหก ขอเชิญร่วมงานทำบุญพระราชทานเพลิงศพ อดีตเจ้าอาวาสวัดคันธารสตำบลหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้เป็นวันพระราชทานเพลิงศพ ขอเชิญร่วมงานฉลองงานทำบุญปอยหลวง
สิบบาท
มัน
มีดังนี้
ขาวเจาะโป๊ะ
วัดบ้านใหม่พัฒนาอำเภอ น้อมอำเภอสันทองวันที่เก้าถึงสิบกุมภาพันธ์งานฉลองวัดดงป่ากลางอำเภอสันป่าตอง วัน งานฉลอง
ละอ่อนนั่นฟิวครัวนักเนี่ย
มาเหมาวะมาเหมาของอะวะเปิ้ล
อืม เหมือนเป็น เหมือนเป็นคนใหญ่เหมือนเป็นคนใหญ่ในร่างเด็กอะเพราะ
เอาเปิ้ลหน่อย อ่า
ว่าแบบฉันมาซื้อของเองอะอย่างเงี้ย
จริงเปล่า สีชมพูอะ มาใส่เนาะสีชมพูเนาะ
อืมไม่ใช่ เพราะถ้าเตียวพ่อจะได้ที่ไหนก็เนี่ย
เลือก เดินไปมาได้ก็แบบเป็นยัง ห้าสิบบาท โรตีสายไหม อันนี้อย่างไร
เกี๊ยวซ่า
มากกว่า ชุดเล็กสามสิบชุดใหญ่ห้าสิบ
โรตีโรตีสายไหมหั่นซื้อก็อันนั้นได้ก่อ ซื้อก็แผ่นมันอะแผ่นที่เขามีที่บ้านมันจะมัน
ได้อยู่ก้าเบอร์จังไปกิโลอ่ะ
มันจะติดกันแล้วอะ แต่เขามี <laughs> เขามีเส้นมัน
นี่อย่างเนี้ย
นก นกอย่าง
นกแก้ว
ที่มันอู้ได้นะกะ
แม่นมั้ง เป็ด
เอ๊ลูกเป็ดเทศว่า
เขาได้ไปเลี้ยงอ่ะ
นึกถึงงานไก่น้อยนะบ้านเนาะที่เขาแปลงไปสีไปสีเนาะ
โอ้ห่าน
ลูกห่าน
เป็ดเทศนี่เป็ดไข่เนี่ยมั้ง
แม่นนะก้า
มันคนละอย่างอ่ะ
แปลงมันเหมือนเปิ้นแปลงสีมันนะ สีมัน
เอาก็เนี่ย หันหลายเจ้าแล้วเนี่ย
เศร้าบาท เอาอะไรเอาก็เอาอะไร เจอร้านกาแฟนี่ละอีหยังตัวอยากกินกาแฟอีก
สแกนนะ
ตัวอยากกินกาแฟ
ไม่ได้กี่ข้าวได้เลย
เพราะว่าพ่อจะซื้อ
เออเมาไม่
ไป ไปไปไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่กับกาแฟ
อืม ปอ หันว่ามัดละสี่สิบ มีสี่คู่อ่ะพ่อ
มัดละสี่สิบ
อืมมีสี่คู่ตัวคู่สิบบาท
มีแล้วมั้ง ตัวสักห้าบาท
อืม
เอามือสองอ่ะ
สงสัยเพราะว่าดูจากตรงนี้
สักห้าบาทห้าสิบบาท ไปเดินไปเดินเดินเดินเร็ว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 
เข้าไหนเข้านี่เนาะ
เอานี่เลย ไส้อั่ว
คนขยันแวะร้านนี้ครับ
อย่าอมอย่าดมอย่ามอง
แมสพ่อแมส แมสเด็กมีไหมคะที่มันเป็น ที่เป็นแบบนี้แล้วเป็นของเด็กอะค่ะ สีขาวมีไหมคะ
เอ้าสีขาวมีด้วย
ห่อห่อเท่าไหร่คะ ใช่ไหม ห่อหนึ่ง
เอาสองห่อ
สองห่อ
ได้ใจถึงสองห่อก่อน
ได้ของที่ต้องการกันหมดแล้วตอนนี้
สามสองหนึ่ง นี่ไง
<coughs>
เรียงราย ตอนนี้ก็
เต็ม
จบภารกิจ
คาราเบล
ไปละ
<laughs> ภารกิจสุดท้ายคือ
มื้อเช้ามื้อเที่ยง
รวมกัน
รวมกันตอนนี้จะ เกือบเที่ยงละ ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
อีกห้านาที
หิว
อีกห้านาทีตอนนี้คืออะไรก็ได้นะคะกระแทกปากเข้ามา
เดินไปสองรอบละ ไป
ใช่
คลิปนี้ไปก่อนแล้วเนาะ
ไปก่อนแล้วค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งข้างล่างนี้นะคะตรงถ้วยก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ
จ้ะ จ้ะ ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะบาย
บ๊ายบาย เตี๋ยวหมู